อันดับที่หนึ่งเลยนะคะที่ประชาชนพึงพอใจมากที่สุดต่อกรณีผลงานของคสช.พบว่าอันดับแรกนะคะ แปดสิบเก้าจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ เป็นเรื่องของการจ่ายหนี้ชาวนาค่ะ เป็นสิ่งแรกๆเลยที่คสช.ทำนะคะ เพราะว่าชาวนานั้นไม่ได้รับความยุติธรรมลำบากเดือดร้อนมามากแล้ว จะได้มีเงินไปใช้จ่ายแล้วก็ทำนาต่อไปได้อันดับที่สองคือกวาดล้างอาวุธเถื่อนนะคะ ได้คะแนนไป เจ็ดสิบห้าจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ ทั้งเรื่องยาเสพติดการพนันมาเฟีย ถือว่าเป็นปัญหาที่หยั่งรากลึกมานาน แล้วก็ยังไม่ได้รับการแก้ไข เจ้าหน้าที่ไม่จริงจังนะคะ ประชาชนอยากให้เรื่องเหล่านี้หมดไปจากสังคมไทยค่ะอันดับที่สามได้คะแนน เจ็ดสิบสี่จุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือเรื่องของการลดค่าครองชีพ ตรึงราคาแก๊สแล้วก็น้ำมัน เพราะว่าเป็นเรื่องที่กระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนโดยตรงนะคะ ลดค่าครองชีพลงก็จะช่วยแบ่งเบาภาระแล้วก็ลดค่าใช้จ่ายลงด้วย อันดับที่สี่ได้คะแนน เจ็ดสิบจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ นั่นคือเรื่องของการตรวจสอบความโปร่งใสของบอร์ดรัฐวิสาหกิจ แล้วก็คสช.นั้นดำเนินการอย่างจริงจังนะคะ มีการตรวจสอบอย่างละเอียดก็ช่วยสร้างความยุติธรรม แก้ปัญหาคอร์รัปชันได้ แล้วก็อันดับที่ห้า อันดับสุดท้ายนะคะ ได้คะแนน หกสิบสี่จุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นเรื่องของการปฏิรูปโครงสร้างพลังงาน เพราะว่าพลังงานถือเป็นสิ่งสำคัญที่ทุกคนจำเป็นต้องใช้ หากมีการปรับขึ้นราคาอย่างต่อเนื่องก็จะไปกระทบกับค่าครองชีพอีก เพราะฉะนั้นการปฏิรูปในตอนนี้ประชาชนมองว่าเป็นผลดีในอนาคตค่ะ